พอไม่มีหน้าอกมันทำให้เราแบบว่าแต่งตัวไม่สวย
หน้าอกข้างขวาจะค่อนข้างเล็กกว่าข้างซ้ายนิดหนึ่งด้วยสรีระน่าจะเป็นตัวโครงกระดูกด้วย พอเราเสริมก็จะช่วยให้ smooth มากขึ้น แล้วก็ใกล้เคียงกันมากขึ้น
โอ้โหฟังมาแล้วรู้สึกว่าพร้อมแล้วค่ะขึ้นเตียงได้เลยไหม
พร้อมแล้ว
ขึ้นเตียงได้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องคอลีนเป็นยังไงบ้างวันนี้
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะจะได้มาเจอกับคุณพี่หมอเบล
ต้องการอยากเสริมหน้าอกมีความไม่มั่นใจเนาะน้องคอลีนลองเล่าให้หมอฟังก่อนเลยหมอจะได้วิเคราะห์ให้ถูกว่าเดี๋ยวเราจะปรับปรุงยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหน้าอกค่อนข้างจะแบนพอไม่มีหน้าอกมันทำให้เราแบบว่าแต่งตัวไม่สวยเลยรู้สึกว่าแบบอยากมีน้ำมีนวลขึ้นค่ะก็คิดว่าการเสริมหน้าอกน่าจะพอจะช่วยได้
อืม อืม ถ้าอย่างเราเนี่ยเป็นคนโครงเล็กหมอจะดูให้ว่าถ้าสมมติมันใหญ่เกินไปเงี้ยเราใส่ชุดไซส์ S แต่ว่าหน้าอกใหญ่ใส่แล้วมันจะไม่พอดีกับเสื้ออาจจะทำหน้าอกให้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วมั่นใจพอดีกับไซส์มากขึ้น
ด้วยความที่หนูเป็นคนตัวเล็กค่ะพี่หมอพอจะช่วยแนะนำวิธีหรือว่าเทคนิคอะไรที่จะทำให้บูมของหนูเนี่ยมันพอดีกับตัวแล้วก็สวยไหมคะ
อ่ากังวลใช่ไหมปกติแล้วเทคนิคก็จะมี สองถึงสาม อย่าง อย่างแรกก็คือแผลเป็นแผลใต้ราวนมหรือว่าแผลรักแร้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวของเราหมอก็ทำได้ทั้งสองแบบขึ้นอยู่กับความต้องการของคนไข้ถัดไปก็คือชั้นที่ใส่ปัจจุบันที่เขาฮิตกันนะก็จะเป็นใต้กล้ามเนื้อเหนือกล้ามเนื้อแล้วก็ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้ออันนี้เดี๋ยวเรามาประเมินเนื้อของเต้านมกันอีกทีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกซิลิโคนซิลิโคนเนี่ยปัจจุบันมีหลายยี่ห้อมากมีหลายทรงมีหลายขนาดก็ต้องประเมินสัดส่วนเอาบางคนเนี่ยเขาฟังกับเพื่อนมาว่าเอ๊ะเพื่อนเราใส่สามร้อยใส่เท่านี้เท่านี้แล้วเราจะมาใส่เหมือนกับเพื่อนเงี้ยอาจจะไม่ได้ออกมาเหมือนกันเวลาเราดูเนี่ยอยากให้ดูสิ่งที่เราต้องการมากกว่าแล้วเดี๋ยวหมอจะช่วยประเมินขนาดได้เอง
ค่ะ อืม โอ้โหฟังมาแล้วรู้สึกว่าพร้อมแล้วค่ะขึ้นเตียงได้เลยไหม
พร้อมแล้ว
ขึ้นเตียงได้เลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันนะ เราได้วาดรูปแล้วก็วัดสัดส่วนของน้องคอรีนเรียบร้อยแล้วนะคะของน้องคอรีนเนี่ยค่อนข้างจะมีฐานหน้าอกเล็กนิดนึงไม่ค่อยเท่ากันนะคะข้างซ้ายกับข้างขวาต่างกันนิดหน่อยวันนี้หมอก็เลือกจะเป็นทรงกลมให้น้องคอรีนเนาะเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเรียบเนาะไซส์เนี่ยหมอกะประเมินจากฐานแล้วเนี่ยถ้าอยากได้ออกมาทรงน่ารักน่ารักแต่งตัวสวยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเนาะการที่เราใส่ประมาณสองร้อยห้าสิบที่หมอเลือกเนี่ยคิดว่าน่าจะกำลังพอดีกับตัวน้องแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสถ่วงตามแรงโน้มถ่วงหนังหรือว่าเนื้อของเต้านมเนี่ยเขาจะยานได้นะคะเบื้องต้นเนี่ยเอากำลังดีก่อนดีกว่าออกมาปุ๊บก็จะแต่งตัวง่ายๆแล้วก็ไม่หนักเกินไปในอนาคตถ้าน้องอยากจะ up size หรืออยากจะมาเปลี่ยนเนี่ยเราก็ค่อยๆเพิ่มได้ไม่มีปัญหาหมอว่าแบบเนี้ยน้องน่าจะโอเคค่ะการที่เราตัวเล็กแล้วเราใส่ใหญ่เกินไปมีปัญหาเยอะนะคะเคยมีคนมาเล่าให้หมอฟังว่าหาชุดใส่ยากค่ะคือเราเป็นคนตัวไซส์ S อะแต่ว่าเราไปทำแบบบูมเกินอย่างเงี้ยพอใส่ก็ข้างล่างก็ตัวได้แต่ว่าหน้าอกไม่ได้กลายเป็นหาเสื้อผ้ายากกว่าเดิมอีกหมอเจอปัญหานี้มาเยอะค่ะเข้าใจผู้หญิงของเราดีก็เลยคิดว่าเอาแบบนี้ค่ะประมาณกำลังดีให้ใส่เสื้อผ้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสองร้อยห้าสิบคิดว่าใส่สบายแน่นอนค่ะมีสิ่งหนึ่งที่น้องคลินขอมาก็คือไม่เอาเนินสูงเนาะมันจะดูเซ็กซี่เกินพยายามเลือกให้เนินอยู่กำลังดีกับเสื้อก็ให้น้องลองใส่ชุดกับสองร้อย ห้าสิบ แล้วน้องก็โอเค น่าจะออกมาสวยค่ะ ส่วนแผลวันนี้เดี๋ยวเราเลือกเป็นแผลใต้ราวนมตรงรักแร้เนี่ยเราอาจจะใส่เสื้อเกาะอกอะไรเงี้ยเยอะหมอไม่อยากให้มีแผลตรงนี้อยากให้ซ่อนไว้ข้างใต้ฐานนมมากกว่านะคะ ของน้องคอลีนมีอะไรกังวลไหมที่หมอวาดไปทั้งหมด
ไม่มีเลยค่ะวันนี้มั่นใจมากสวยแน่นอน
<laughs> มั่นใจมากสวยแน่นอน
งั้นเดี๋ยวเรารอไปเจอกันในเวอร์ชันใหม่นะคะ ติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ